สาย
ให้คนละประมาณนาทีสองนาทีนี่แหละ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
อ่ะนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยเนอะนะครับ ญาติธรรมทุกท่านทุกคน
ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
นะ วันที่หนึ่ง วันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งอยู่ที่ลพบุรีนะครับ
บ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมือง
วันที่หนึ่ง
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชม
วันที่สองเดินทางไปที่จังหวัด สุโขทัยนะโอ้โหไกลพอสมควรเนาะ
นี่ครับ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาในวันนี้นะครับ
สามวันสี่วันนี่แหละ นะครับ
ตอนนี้หลวงปู่ก็
อ่านะครับเอาเก็บบันทึกภาพก่อนตอนนี้
ลงมารับลูกศิษย์นะครับ
นะ
ท่านผู้ชม
อืม
ครับ
ใช้เจ้าหน้าที่เรานี่แหละให้เป็นประโยชน์นะครับ
คนเยอะมากนี่รอเข้ากราบนมัสการหลวงปู่นะครับ
อสตรนะครับนะ
นะครับ
นะครับก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง
เรามาดูทางนี้นะครับวันนี้ม
บีวรพระพุทธศาสนาสร้างศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง
พิธีพุทธาภิเษกด้วยนะครับ เหรียญรุ่น
นะ
บันดาลทรัพย์
เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่น้องชาวพุทธเราจะเดินทางสายกลาง
นี่เรามาดูนะ ครับ อันนี้พุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่อยๆเดินไปแบบความมั่นคงนี่แหละ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ขอเชิญร่วมมหาพุทธาภิเษกเหรียญพระธาตุพนม หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์อุปถัมภ์วัดพระธาตุพนม รุ่นบันดาลทรัพย์ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เหรียญพระธาตุพนมหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์อุปถัมภ์วัดพระธาตุพนมรุ่นบันดาลทรัพย์นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาแปดนาทีนะครับ
อ่ะ เอาทีละฝั่งเด้อเอาทีละฝั่งนะครับเนาะใจเย็นๆพี่น้องเราได้เข้าทุกคนนั่นแหละนะเอาใครมีโทรศัพท์ก็เตรียมแอปโทรศัพท์ไว้ถ่ายรูปเด้
ดูนะครับนี่
อนะครับให้เวลาประมาณสามนาที
รุ่นบันดาลทรัพย์ท่านผู้ชม
<laughs> นะเดี๋ยวจะเลยเวลาฉันเพลพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะเอามาด้านข้างตรงนี้ได้ครับตรงนี้ตรงนี้
ที่วัด
นะตรงนี้ได้นะเอาให้พี่น้องได้นั่ง
ธรรมอุทยานครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเอามาเสกเป็นวาระที่สี่วาระที่สี่วาระพิเศษ
ถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งนะครับนะ ถ้าเยอะเกินก็
หลวงปู่
ถ้าเยอะเกินก็กั้นไว้ก่อนหรือเอา
หลวงปู่ศิลาเมตตาอธิษฐานจิตให้
มหาเศรษฐีหมื่นล้าน
หมดเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวต่อไปจะเปิดฝั่งนี้
ถือว่าเป็นวาระมงคลวาระดีมาก อีกหนึ่งวาระเนาะ
ฝั่งนี้ก็จะได้นั่งตรงนี้แล้วก็จะได้
พระปิตา ปลดหนี้นะครับก็จะสร้างนะครับขนมห้าง
หลวงปู่จะโยนอะไรให้พวกเราเด้อโยนให้แล้วเราก็จะได้
หลวงปู่วัฒนโตวัดเขาตะเคาะพนมพรนะครับ
อาจจะได้ หลายๆอย่างเนาะ
พวกเราทีมช่างได้นำมาอธิษฐานจิตวาระพิเศษ
นะครับ เออ
ครบทุกรายการครบทุกรายการ
ลูกหลานที่พูดก่อนจักหน่อย
ครับ นี่นะครับ
<laughs> ที่อยู่ในไทยว่าท่านคนละคนมา อ๋ออันนี้เป็นองค์หล่อนะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกบุญไปนะครับถือองค์หนึ่งแล้วกันนะ
ในรุ่น มหาเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ
นะ
นะครับ
เนี่ยนะครับ
หลวงปู่จือ
อันนี้เป็นองค์หล่อนะครับเป็นองค์หล่อรูปเหมือนองค์หลวงปู่ศิลานะครับนะ
วัดเขา ดาเงาะจังหวัดชัยภูมิ
เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์อันนี้ทำในรอบห้าปีถึงจะมีครั้งหนึ่งเหมือนกัน นะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับอันนี้ยังไม่ได้ขันน็อตแน่น องค์หนึ่งอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้เสกประมาณสามพิธีแล้วนะครับนะ พิธีเสกประมาณสามพิธีแล้วเนาะใครอยากร่วมบุญก็ด้านด้านบนนี้เด้อติดต่อน้องๆได้นะครับ ติดต่อน้องๆได้นะ เออ นะครับ ถ่ายรูปแล้วก็จะถวายปัจจัยก็อธิษฐานก็ยื่นส่งให้
เดี๋ยวเราไปดู ตรง
พี่ๆด้านหน้าได้นะครับเนาะ
จุดที่ ญาติธรรมเข้ากราบนมัสการหลวงปู่กันนะครับ
นะ ยื่นส่งด้านหน้านะครับให้พี่ๆน้องๆเราได้
ตอนนี้คนเยอะมาก
ถวายให้นะครับท่านไหนที่เสร็จแล้วก็วนออกได้เลยนะครับด้านหน้าเนาะลุกแล้วก็วนออกได้เลยเด้อ
เนี่ยเข้าไปแล้ว
นะครับ
จันโทปัณณะระโสยะถา
ทางนี้เข้าไป
โชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน
เดี๋ยวเราเข้าไปดู
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
คนเยอะมากนะท่านผู้ชม
สาธุ อ่ะนะครับเก็บบันทึกภาพแล้วก็วนออกไปเลยพี่เด้อเดี๋ยวจะเป็นชุดต่อไป นะครับเดี๋ยวจะเป็นชุดต่อไปนะครับเนาะนะครับให้พี่น้องเราได้เอาข้างหลัง
คนเยอะมากนะครับแน่นเลย
ข้างหลังลุกยืนนะครับข้างหลังลุกยืนเด้อนะ คนที่เตรียมเข้าก็ลุกยืนนะครับเนาะเอาให้ให้โอกาสถ่ายรูปอีกหนึ่งนาทีนะครับ เนาะนะครับเรียนเชิญนะครับเสร็จแล้วก็วนออกไปเลยพี่เด้อออกตรงกลางนั่นแหละเดินออกตรงกลางที่พวกเรามานั่นแหละนะ เดินออกตรงกลางเลยนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้เข้าเป็นชุดสุดท้าย นะครับนะ เอ่อถ้าท่านไหนจะร่วมบุญพระเออ
ท่านเข้าไปแล้วนะครับ
หลวงปู่หัวเราะเลย หลวงปู่หัวเราะเลยมามามานะ
ในชุดที่สอง ชุดแรกเข้าไปดูคนเยอะ
จ้ายุนาได้เท่ละ เออเอาประตูนั้นก็เปิดมาด้วยแท็กซี่แท็กซี่เปิดเข้ามาด้วยเอามาพร้อมกันเลย อ่านั่งลงนะทีนี้เรานั่งลงก่อนนะครับบ่ไหวเป็นบ่ เออเอา บ่ไหวก็ต้องไหวหลายไกลมากเนาะ นะครับวันนี้ได้มากราบใกล้ๆอืมโหราชมาตั้งแต่ห้าทุ่ม <laughs> เออ อ่าให้โอกาสถ่ายรูปหนึ่งนาทีหลังจากนั้นก็จะได้กราบลาพระรัตนตรัย นะครับแล้วก็ส่งหลวงปู่เข้าพัก
เยอะมากครับ
นะครับแล้วก็หลวงปู่ก็จะได้ฉันเพลเนาะเอ่อถ้าถ่ายรูปเสร็จนั่งลงขอพรแล้วหลวงปู่เดินมาท่านจะโยนอะไรให้พวกเราเด้อนะมีอะไรโยนบ้างวันนี้โอ้เยอะเลยนะเอา นะ อ่านั่งลงนะครับทีนี้เราจะ กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุขอหลวงปู่มีทักษะที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือหนึ่งร้อยยี่สิบปีขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้มีหนี้ขอให้หมดหนี้ทุกคนทุกคนนะปู่เด้อ นะร่ำรวยแล้วขอให้กลายเป็นเศรษฐีทุกคนทุกคนนะปู่เด้อ เอานั่งลงนะนั่งลงนะเดี๋ยวหลวงปู่จะโยนอะไรให้จะมีกล้วยมีส้มมีทุเรียนให้หลวงปู่โยนอะไรก่อนครับ ทุเรียนตามนั้นเลยเอานั่งเด้อ อ่าเอาหลวงปู่โยนให้กำลังใจเด้ออย่าไปคิดเป็นอย่างอื่นนะห้ามคิดเป็นอย่างอื่นท่านโยนเพื่อให้กำลังใจพวกเรา ถ้าไปโดนศีรษะใครจะแตกจะโนก็แล้วแต่ผลบุญเด้อ เออจ้า <laughs> ฮึบฮึบเอาโอ้โห ไม่ได้ตกดินเลย ไม่ได้ตกดินเลยเอาเอาข้างหน้าจึ๊บ เอาว่าอาจารย์ช่วยหน่อย ไกลๆน้อยใจแล้ว <laughs> ฮึบชึ่งเอา ป้าโต้สมรส <laughs> ป้าโต้เอาพระอาจารย์อึ๊บเอา เอานี่เสียสละอึ๊บเอาโอ้โห เอาสาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกหลาน
ตอนนี้รูปเหมือนของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทอยู่ตรงจุดที่ หลวงปู่ออกมารับญาติธรรมก็มี สองแบบแล้วนะครับแบบยืนแล้วก็แบบนั่งครับท่านผู้ชม
ประชาสัมพันธ์นะครับขณะนี้หลวงปู่เข้าพักภายในกุฏิเรียบร้อยแล้วนะครับ
เห็นไหมครับเนี่ย แบบองค์ยืนแล้วก็แบบองค์นั่งครับ
ท่านออกมารอบเช้ารอบเดียวนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ สามารถ ไปบูชาผ้าไตรมาถวายกับรูปเหมือนหลวงปู่บริเวณด้านหน้าได้เลยนะครับ รูปปู่บริเวณด้านหน้านะครับใช้เกศาจริงของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ใช้ฟันของหลวงปู่จริงๆนะครับเพราะหลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตไว้แล้วนะครับร้อยบาทนะครับสำหรับวัตถุมงคลอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้กำไรพระเครื่องพระบูชาหลายรุ่นนะครับก็สามารถไปบูชาได้ที่บริเวณห้องกระจก
อันนี้คือตารางกิจนิมนต์ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน
ด้านใน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ห้องกระจกนะครับอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ถัดจาก จุดที่ให้เช่าบูชา ผ้าไตรนะครับ ทุกท่านสามารถไปบูชาได้นะครับ และท่านนะครับยังสามารถร่วมบุญโดยการเก็บเก้าอี้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณลานนะครับ เพื่อรับรองนะครับ ญาติธรรมนะครับ ที่จะมากราบหลวงปู่ต่อไปนะครับ รบกวนช่วยเก็บขยะนะครับ แล้วก็เก็บเก้าอี้ให้เรียบร้อยนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ และก็ท่านใดที่จะมากราบหลวงปู่นะครับ ขอให้มาในรอบเช้านะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ สำหรับท่านที่นะครับไม่รีบนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีการถวายเพลหลวงปู่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา โดยประมาณนะครับ ถวายเพลหลวงปู่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณบริเวณด้านหน้ากุฏิองค์หลวงปู่นะครับ สำหรับท่านใดที่มีสังฆทานนะครับ ผ้าไตรสังฆทานนะครับ ที่จะมาถวายหลวงปู่นะครับ ท่านสามารถนำมาบริเวณด้านหน้าได้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ พระอาจารย์ก็จะออกมารับสังฆทานแทนนะครับ หลวงปู่แล้วก็แจกสายสิญจน์แล้วก็ปะพรมน้ำมนต์ได้นะครับ